หาพัดลมน้ำก่อนจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวจ้ากินข้าว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เมื่อนี้กับข้าวยายติ๋วกับ มีนี่ค่ะ แก้วเห็ดปวกจ้า น้องแพรว่าส่งมาให้ กับมีลวกกระเจียวมีแตงมีหอมมีสลัดนะคะแล้วก็มี คุณนายเลิศจ้าแล้วก็ต้มไก่จ้าสดนะคะจ้ามาค่ะมามากินน้ำกันเด้อข้าวเหนียวหนึ่งกระติบค่ะ นี่ค่ะร้อนๆจะห่อผ้าไว้นะคะ ก่อนอื่นกับยายติ๋วก็ขอกินขนมก่อนเด้อค่ะเด้อ อืมก่อนสิ คุยกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะ อืม จ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้ยายติ๋วจ้า มาเด้อค่ะเด้อจาก เอฟ ซี สุขุสุขคนประเทศนอกประเทศไทยทั่วโลกเลยจ้ะมากินข้าวกับยายติ๋วนะคะ มาค่ะมา แก้วนี่เผ็ดขนาดเด้อจ้า วิธีทำยายติ๋วก็เฮ็ดให้เบิ่งได้เฮ็ดคือน้องแพรว่าจ้ะแต่ว่าแม่ติ๋วจะ ใส่ ใส่พริกหลายจ้ะอืม อุ้ยข้าวฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ ข้าวร้อนๆเลยเออว่างนี่น้ำก่อน อืม นี่จ้ะ อืม แจ่วเห็ดปวกนะคะ แซ่บๆจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน อืม ตักออกมามันค่อยบ่เป็นงานเนาะพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ อืม ปีนี้เราก็สิได้กินจ้าเห็ดเห็ดที่ว่าเกิดน้ำดินเนาะค่ะเนาะ อืม สุดยอด ดอกกระเจียวอ่ะ เนี่ยจำนี่แหละค่ะยี่สิบบาท
ตักข้าวก่อนนะ
มากินข้าวรุ่น
จ้า
แซ่บจ้า มาเด้อสุขุสุขคนเด้อ อืม มันเอ่ยซื้อกับเอิญผู้หนึ่งกับย่างผู้หนึ่งเนาะจะเอาเบิร์ดเลยทั้งลูก ทั้งเอ่ยทั้งพี่ทั้งน้องมาเบิร์ดสุขุสุขคนเลยจ้ะ อืมแซ่บจ้ะพี่น้อง น้องไผว่าได้บุญหลายๆเด้อ ดอกกระเจียว ที่เขาเจ้า ให้มาแล้วมัน ปนน้ำแก้ว ที่เขาไปซื้อเป็นชุด หญ้าหยาอันนี้ยายติ๋วล้างบ่หยาเด้อจ้ะยายติ๋วล้างสี่หาน้ำ วิธีล้างของยายติ๋วยายจะติ๋วจะจับทีละสี่หาดอกจังซี่เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นสอนเด้อจ้ะแต่ว่าแนะนำจ้ะถ้าผู้ใดเคยเฮ็ดคือยายแล้วก็แล้วจ้ะ จับจังซี่แล้วก็ทั่งจังซี่เด้อจ้ะลงในกะละมัง สี่ห้าดอกแล้วก็สลัดจังซี่จ้ะ สลัดแห้งๆ ขี้ดินขี้ทรายมันจะออกแล้วจ้ะเพราะว่าดอกมันบานมันอยู่ต่ำเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแซ่บหลายเด้อ น้องไปว่าไอ้สวนเล่า <laughs> เห็นแล้วตำ อืม แล้วจิว่าคืออยากเลย ต้มไข่ก็ขอสดแต่น้ำก่อนละแซ่บเจียวเห็ด ได้คุยได้ยำกินเป็นดอกจ้ะ น้องอัดฟิตไว้เนาะค่ะเนาะก็ส่งมาให้กับไข่มดแดงจ้ะ ไข่มดแดงยายติ๋วแกงละ แซ่บ ดอกกระเจียวกับบ่หยาด้วยจ้ะ อืมหอมเปรย์กันเนี่ย ไก่ต้มใบบักขามต้นต้มข่าอ่อนจ้ะแซ่บแซ่บ ลูกสาวใหญ่ต้มจ้ะ ไก่แก่นะคะ แซ่บต้มเปื่อยๆจ้ะ ต้มแล้วมันจะคือไก่บ้านเฮาเนาะ ดอกกระเจียว แซ่บ ยายจะแบ่งอัดใส่ถุงไว้เป็นสามถุงค่ะ เวลาอยากกินยายจะออกมาอุ่น ถนอมไว้กิน แช่ฟรีซไอติมไว้เป็นปีก็กินได้จ้ะ หอมกลิ่นปลาแดก ลูกเพิ่นพากันเฮ็ดลาบไก่กินจ้ะ ก็เลยมีต้มไก่แต่ว่ายายขอ แกงเห็ดปวกนี่ <laughs> แซ่บดอกกระเจียว เผ็ดพอดีเลยจ้ะ บ่เผ็ดจี๊ด อืมแซ่บหลาย หนอกอ่อนๆ ดอกแฝดมัน <laughs> ยายติ๋วก็จะกินต่อจังหน่อยอยู่ยังบ่อิ่มจ้ะแต่ว่ายายติ๋วจะขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อค่ะเด้อโรควิบัติมันมาหลายแรงหลายจ้า ให้ทุกคนตลอดปลอดภัย เอฟ ซี แม่ติ๋วทุกคนนะคะ ขอให้ทั้งประเทศไทยประเทศนอกทั่วโลกนี่แหละค่ะ ขอให้ปลอดภัยไปนำกันเนาะค่ะเนาะจ้าบ๊ายบาย
คือบ่เข้ามาเก็บดอกน้องดอกช่วงนี้